ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เรื่องราวดีๆ เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านแล้วการตกแต่งบ้านนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ก็เราก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ มานำเสนอค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราพาไปชม โชว์รูมเกี่ยวกับเรื่องผ้าบุผ้าม่านแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แล้วก็วอลเปเปอร์คือของแต่งบ้านนะคะ อยู่ที่แถวเอกมัยค่ะ โชว์รูมของบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ที่นั่นก็จะมีไม่ว่าจะเป็น material ไม่ว่าจะเป็นผ้าบุนะคะวอลเปเปอร์หรือ accessory ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เออยากจะคุยกับวิทยากรทั้งสองท่านในหัวข้อ Material นะคะ ท่านแรกเป็นInterior Designer จาก Design Case แล้วก็ยังเป็นอาจารย์ประจำนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ อาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชนะคะ ส่วนท่านถัดมาเป็นสถาปนิกค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ อาจารย์อาจวสุวานิชค่ะ ช่วงสุดท้ายพลาดไม่ได้ค่ะสำหรับการตอบคำถาม ซึ่งจริงๆแล้วสามารถที่จะโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอนะคะ ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามี VTR สวยๆค่ะ เกี่ยวกับโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ของบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลให้ชมกัน แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับวิทยากรทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ช่วง Tip Today วันนี้เราก็มีวิธีหลีกเลี่ยงสารพิษแบบวิธีที่ง่ายแสนง่ายมาฝากกันค่ะ ปัจจุบันการก่อสร้างบ้านหรือว่าอาคารต่างๆ มักมีวัสดุหลากหลายชนิดมาเป็นส่วนประกอบ แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะว่าสิ่งที่แฝงมากับวัสดุเหล่านี้ มักมีพวกสารพิษปะปนมาด้วยค่ะ และสารพิษต่างๆ เหล่านี้นี่เองก็มักจะทำอันตรายให้กับร่างกายของเราอยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงมีวิธีป้องกันสารพิษแบบวิธีง่ายๆมาฝากกันค่ะ และวิธีนี้เองนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำได้โดยไม่ยุ่งยากก็คือ การหาต้นไม้มาปลูกไว้ในบ้านค่ะ เพื่อช่วยดูดสารพิษต่างๆ เหล่านี้ออกไป อาทิต้นเฟิร์น ต้นวาสนา หรือว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกค่ะ และก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่มีความสามารถในการดูดสารพิษ แต่ต้นไม้ต่างๆ เหล่านี้ก็มีความสามารถในการดูดสารพิษที่แตกต่างกันออกไปค่ะ อาทิต้นวาสนาหรือว่าต้นเฟิร์นก็สามารถดูดสารพิษจากสีที่ทาผนังได้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ได้ชมไปก็เป็น VTR สำหรับโชว์รูมบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะก็อยู่แถวแถวเอกมัยก็หาเวลาไปเยี่ยมชมกันได้นะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะช่วงนี้เรามาพบกับ แขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะท่านแรกค่ะอาจารย์ไพศาลตั้งคาวานิชและท่านถัดมาอาจารย์อาจวสุวานิชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็มีทั้งมัณฑนากรแล้วก็สถาปนิกนะคะเมื่อสักครู่เอพาไปชม VTR Visit เป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้วเขาก็มีบริการทั้งเฟอร์นิเจอร์เป็นพวกผ้าบุ มากมายเป็นวอลเปเปอร์ก็มีสำหรับตกแต่งบ้านนะคะเรียนถามอาจารย์เรื่องเฟอร์นิเจอร์ก่อนเลยว่า เวลาเรามันแตกต่างกันยังไงสำหรับโชว์รูมแบบนี้กับที่เราไปเดินตามที่เห็นเยอะ
คือต้องบอกกันว่าของที่เจริญเขาเนี่ย
ๆค่ะ
เขาจะเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์แบบ antique
ค่ะ
หมายถึงว่า original เข้ามาเลยเป็นของเก่านะฮะไม่ใช่ของ
ค่ะ
reproduct ไม่ของทำใหม่
อือฮึ
แต่ว่าบางส่วนของร้านค้าที่นำเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นงานที่ผลิตใหม่ในปีพศนี้
อ
นะฮะหรือภายในช่วงปี2ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นของใหม่
ืม อือฮึ
นะแต่นี่เป็นของเก่าแท้ๆเอาเข้ามาแล้วก็มาบูรณะนิดนึง
อืม อืม
นะฮะคืออยู่ในสภาพที่ดีอะที่เก่าเก็บ
อืม
นะอาจจะอยู่ในบ้านที่แบบ ของคหบดีแล้วก็ เขาได้มาในสภาพที่ดีมากอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ศิลปะที่อยู่ในตัวเนื้อของเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยลวดลายเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์และงดงาม
อืม
นะฮะ
เขาเดี๋ยวกลับมาหาอาจารย์อาจดีกว่า
ครับก็เป็นหัวข้อที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ เพราะว่าส่วน
ค่ะ
อืม
ใหญ่แล้วคนส่วนมากจะดูที่รูปแบบของตัวอาคารรูปแบบของบ้านนะครับลืมนึกถึงไปเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะมีองค์ประกอบตัวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย งั้นเวลาเรามีบ้านโครงการหรือเราไปดูแบบบ้านอะไรเงี้ยก็ต้องอย่าลืมว่ามันจะต้องมีการจัดวางสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในแบบเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วมันก็ต้องเผื่อในเรื่องของ
อืม
เส้นทางเขาเรียกเส้นทางสัญจรนะคือพื้นที่สำหรับการเคลื่อนไหวเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันจะมาบังอยู่
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องขนาดนะครับมีตั้งแต่ความกว้างยาวแล้วก็สูงนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการที่จะนำของพวกนี้เข้าไปในบ้านได้ไง เพราะว่าไซส์หรือขนาดของประตูบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขนาด
ไม่
เล็กกว่าของไซส์ทางยุ
คือ ใช่ค่ะ
อืม
โรปนะครับ
อือฮึอาจารย์ค่ะแล้วถ้าเปรียบเทียบงานสถาปัตย์กับงานเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย
คือถ้ามีการวางแผนก่อนหมายถึงว่ามีการออกแบบมาก่อนเนี่ยมันจะง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วงานสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีการแบ่งสัดส่วนการใช้สอย
อือฮึ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีห้องแค่ห้องเดียวเป็นอเนกประสงค์ทำทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยมันจะแบ่งเป็นโซนๆนะมีพื้นที่ว่าส่วนใหญ่แล้วทุกห้องเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่างที่เรียกโถง
อืม อ่าค่ะ
เป็นตัวที่จะแจกไปยังห้องต่างๆนะครับ
ค่ะอาจารย์
ก็สามารถที่จะเอาไอ้ของพวกเนี้ยบางอย่างมันไม่ได้มีไว้ใช้งานมันมีไว้โชว์
อ่าถูกค่ะ
บางอย่างก็มีไว้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเลือกตัวเด็ดๆมาไม่กี่ตัวแล้วก็เอาตัว
ค่ะ อืม อืม
standard มาผสมก็จะช่วย
อื ม
ให้ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณได้
อันนี้คือเบื้องต้นใช่ไหมอาจารย์ว่าใครอยากจะลองเล่นดูค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งพูดคุยกันในหัวข้อกับอาจารย์ทั้งสองท่านกับรายการแสนรักค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย TPI เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย TPI ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ TPI ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง และมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน ตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล รวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สมดังคำว่า ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
ค่ะท่านผู้ชมคะที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะก็เป็น VTR ก็ยังอยู่ในโชว์รูมของบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะอยู่แถวเอกมัยค่ะแต่เป็นโซนที่ เราอาจจะเห็นเฟอร์นิเจอร์ antique เนี่ยที่เป็นตัว original แบบดั้งเดิมเลยนะคะมากขึ้นทีนี้พอเห็นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนถามอาจารย์ไพศาลดีกว่าว่าคุณค่าหรือควรจะเล่นยังไงและควรจะเลือกยังไงดูแลรักษายังไงค่ะ
อืม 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 คือคุณค่าเฟอร์นิเจอร์พวกนี้อยู่ที่ตระกูลช่างที่ทำ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นถ้าเป็นช่างเขียนนะบ้านเราถ้าคุณถวัลย์ดัชนีเขียนให้เมื่อไหร่รูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีค่าหมดเลย
อืม
นะฮะเขียนบานตู้เย็นให้เนี่ยนะฮะตู้เย็นใบหนึ่ง6,000
อ๋อ
บาทเนี่ย
กลายเป็น 600,000อ่ะอืมได้
เป็นล้านหนึ่งครับ <laughs> ทีนี้
ค่ะอาจารย์
ช่างฝรั่งเศสที่ทำเก้าอี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่ไม่กี่คน
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นชิปเพนเดลอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
นะตระกูลเนี้ยถ้าทำขึ้นมาแล้วเนี่ยพอหมดรุ่นแล้วนะเก้าอี้มีคุณค่ามากมีราคามากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เวลาไป antique ที่มาเนี่ยสภาพที่สมบูรณ์ลวดลายต่างๆเนี่ยจะเป็นของช่างคนนั้นเลย
อืม
สัดส่วนโค้งใบไม้เถาไม้พันธุ์พฤกษาอะไรต่างๆเนี่ยเป็น creation ของช่างคนนี้โดยเฉพาะเป็นตระกูลนี้เลย
อืม
อ่ะเหมือนอาจารย์ ที่วัดร่องขุ่นเนี่ยนะฮะอาจารย์เฉลิมชัยเนี่
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ยดูก็รู้เลย
อ๋ออ่าใช่ใช่เวลาดูภาพแกหรือว่าดูประติมากรรมหรือว่าดู
วัดเนี่ยของแกแน่นอน ครับ ครับ นะ
คือเหมือนทีจะเห็นเลยว่าใช่
ใช่เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปซื้อ
อืม
antique เราจะได้ของแท้เหล่านี้มานะ original ที่เป็นลวดลายแท้ๆสัดส่วนแท้ๆขาเล็กๆนะฮะแต่ว่าแข็งแรงและงดงาม
อืม
นะฮะแต่ถ้าไปซื้อก๊อปปี้อาจจะใหญ่หน่อยนึงลายอาจจะหยาบนิดนึง
อืม dimension เปลี่ยนนิดนึง
ไม่ได้ละสภาพจิตใจก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนงานสถาปัตย์นะคะงานที่สมมติบางทีที่เราอย่างบางทีเราดูงานซาฮ่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ทำจริงไหมคะ
อืม อืมอืม
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่บอกว่ามันจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันของหลาย ๆอาชีพนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดถ้าชอบงานเล่นของเก่ามีงานตกแต่งด้วยเนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยก็ควรจะมีมัณฑนากรเข้าไปร่วม
ค่ะ อือฮึ
วางแผนกับสถาปนิกนะครับ
อือฮึ
เพื่อที่จะดูว่า ไออาคารที่เราจะออกแบบมาเนี่ยมันเหมาะสมไหมที่ไปจัดวางกับตัวพวกนี้
อืม
ยกเว้นว่าโอเคมีอาคารอยู่แล้ว เราจะเอาของพวกนี้ไปจัดวาง
อืม
ผมคิดว่ามันไม่สามารถวางได้100%หมายว่าเอามาใส่เต็มเซตนะ ก็คงจะเป็นลักษณะของการเลือกที่จะมาใช้มากกว่านะครับ
อืม อืมอาจารย์คะแล้วเวลาอย่างเช่นอย่างสมมติ ถ้ามีท่านผู้ชมอยากจะเล่นจริงๆอย่างเงี้ยอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะเก็บของ original เดิมๆเลยโดยที่สีดั้งเดิมหรือว่ารอยผ้าบุรอยฟองน้ำยังเป็นยังยุบเหมือนเดิมยังมีรอยของคนนั่งเก่าหรือยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นคุณเอเพราะว่าคือพอมาถึงตรงนี้ถ้าเอาสภาพนั้นมาเราจะใช้งานไม่ได้คือต้องให้ทางร้านเขาเนี่ยซึ่งมีความรู้พอสมควรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตกแต่งลายแล้วก็สัดส่วนทุกอย่างเนี่ยให้เหมือนเดิมเพราะบางชิ้นเนี่ยเขาถอดประกอบทั้งหมดมาก่อนที่ส่งเข้ามาเนี่ยแล้วมาประกอบข้างในบ้านเราอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เขาจะต้องมีคนที่มีความรู้และตกแต่งทำ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
retouch ใหม่
เหมือนเก็บรายละเอียด อะไรค่ะอ๋อ
touch up ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ผ้าบุอะไรเขาก็เปลี่ยนให้หมดแล้วยิ่งคุณภาพผ้าบุถ้าใช้ผ้าบุของเมืองนอกเลยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
หลาหนึ่งบางทีเป็นหลักหมื่น
อืมใช่ค่ะ
<coughs> เพราะว่าเขาเอาลายที่ก๊อปปี้จากในพระราชวังแวร์ซายเนี่ยแท้ๆเลยเนี่ยลายแบบนั้นเลยเนี่ยเอามาทำเป็น
อืม ค่ะ
reproduct
อ๋อ
ราคาจะค่อนข้างแพงแต่ว่าใช่เลยเป็นเก้าอี้ที่ใช้เป็นเก้าอี้หลุยในพระราชวังแวร์ซายนั่นเอง
อือฮึ
ลายเดียวกันเป๊ะเลยครับ
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามาตอบคำถามนะคะทุกคำถามเรื่องบ้านมีคำตอบค่ะสามารถโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยมีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและมีศักยภาพในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาลรวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสมดังคำว่าท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน PTT High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโร 5 รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท.
หลุบพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักนะคะกับการตอบคำถามทุกคำถามมีคำตอบเรื่องบ้านค่ะเริ่มคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณบุปผาค่ะจากกรุงเทพนะคะเรียนถามมาว่าซื้อบ้านจัดสรรต่อจากเจ้าของเดิมเนี่ยบ้านมีอายุประมาณ24ปีแล้วนะคะเจ้าของเดิมเนี่ยได้ทำการติดวอลเปเปอร์ไว้แต่ว่าเก่ามากแล้วค่ะอยากจะทราบว่าจะติดวอลเปเปอร์ใหม่ดีหรือว่าจะลอกออกแล้วก็ใช้การทาสีดีคะอย่างไหนดีกว่าแล้วก็คุ้มค่ากว่ากันแล้วราคาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ไพศาลคะ
ครับคือถ้า24ปีแล้วเนี่ยสมัยนั้นผมเข้าใจเป็นไวนิลหมดนะฮะไวนิลก็คงตารางหลา100กว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือถ้าไม่เสียดายของเดิมเนี่ยลอกออกแล้วก็ถ้าจะวอลเปเปอร์ตัวใหม่ราคาเป็นอย่างนี้ฮะประมาณตั้งแต่ ตอนนี้ก็ยังประมาณ100ถึง200กว่าบาทอยู่ขึ้นไป
ก็ยังมีค่ะ
นะฮะยังมีอยู่ราคาประมาณนี้หรือถ้าจะทาสีเนี่ยถ้าชอบแบบเรียบๆแบบ feeling ของสีเนี่ยก็เอาเป็น กึ่งเงานะฮะสีกึ่งเงาที่ออกพลาสติกแล้วก็เงานิดนึงเนี่ย
อือฮึ
ก็ราคาต่อตารางเมตรก็น่าจะไม่เกิน100กว่าบาทเหมือนกันนะราคาพอๆกันนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าชอบวอลเปเปอร์หรือชอบทาสี
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูครับ
ค่ะถัดมาค่ะคำถามจากคุณอรุณีค่ะจากจังหวัดภูเก็ตนะคะเรียนถามมาว่ามีร้านอาหารค่ะอาจารย์จะทำการต่อเติมด้านหน้าตรงช่วงกลางนะคะทำแบบไม่มีเสาค่ะจะทำวิธีไหนได้บ้างที่จะสามารถรองรับคานได้คะอาจารย์
ครับก็น่าจะทำได้หลายวิธีนะเพียงแต่ว่าจะต้องไปดูไอ้หน้างานมันนะครับว่าจะมีโครงสร้างส่วนไหนบ้างที่พอจะไปยึดเกี่ยวกับมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลักการก็คือว่าถ้าเรายื่นโครงสร้างออกไป มันควรจะมีอะไรไปค้ำยันมันก็อย่างเช่นเสาถ้าเราไม่ต้องการเสา มันก็ต้องมีส่วนที่มันหิ้วอยู่ข้างบนนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของมีข้อจำกัดเหมือนกันว่าถ้าไม่ต้องการมีโครงสร้างไปหิ้วมันเนี่ยมันก็จะมีระยะของการยื่นได้ไม่มากเต็มที่ก็ประมาณ1.50
ค่ะ ค่ะ อืม
เมตร 2 เมตรอยู่ประมาณนี้
อืม
แล้วก็ตัวเท้าแขนที่ยื่นไปมันต้องมีความแข็งแรง
อื
ผมว่าจะให้ดีเนี่ยน่าอย่างน้อยมันต้องมีคนที่รู้เรื่องโครงสร้างอย่างวิศวกรอะไรเนี่ยช่วยดูให้
ค่ะ
ถ้าจะมีคู่กันก็ควรจะมีนักออกแบบนะครับสถาปนิกหรือมัณฑนากรเนี่ยนะครับช่วยแนะนำน่าจะดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถัดมานะคะคุณระรินค่ะจากอยุธยาค่ะเรียนถามมาว่าพื้นผนังห้องครัวค่ะอาจารย์มีคราบน้ำมันติดอยู่เป็นจำนวนมากอยากทราบว่าจะมีการทำความสะอาดอย่างไรคะอาจารย์ไพศาลค่ะ
คือเวลาจานเราเลอะของมันๆเนี่ยพวกน้ำมันพืชอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็ใช้พวกน้ำยาล้างจานนะนั้นที่บ้านมียี่ห้ออะไรที่เป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าถ้าไม่มีจริงๆมะนาวผสมน้ำสบู่ธรรมดาเนี่ยก็ใช้ทำความสะอาดคราบมันพวกนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เอง
ค่ะถัดมาค่ะ จากคุณสมศักดิ์ค่ะจากจังหวัดนนทบุรีนะคะเรียนถามมาว่าจะยกพื้นนะคะอาจารย์พื้นบ้านให้สูงกว่าเดิมนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมจะเริ่มต้นอย่างไรดีคะอาจารย์
ถ้าพูดคำว่ายกพื้นเนี่ยหมายถึงว่าพื้นภายในอาคารหรือภายในบ้านเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการที่เราหาระดับสมมุติก่อนว่าเราจะยกขึ้นมาสูงแค่ไหนแล้วดูด้วยไอ้ความสูงตัวนั้นอ่ะมันอยู่ในวิสัยที่เราจะสามารถที่ปูพื้นได้เลยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีสูตรว่าปกติคนทั่วไปเนี่ยจะเอาทรายไปถมแล้วก็เทพื้นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้โครงสร้างเดิมเนี่ยพื้นมันจะนั่งอยู่บนคาน
อ่าค่ะ
ถ้าเราไปถมทรายด้วยไปเพิ่มน้ำหนักมันด้วยไอ้ตัวคานเรามันจะรับน้ำหนักโหลดเยอะ
คานรับไม่ได้ อืมค่ะ
งั้นวิธีแก้ของเขาเขาจะทุบพื้นออกก่อน
ค่ะ
เพื่อให้มันหลุดจากตัวของคานให้ตัวโครงสร้างใหม่มันนั่งอยู่บนพื้นดินเลยไม่ให้ไปนั่งบนคานคือยอมให้มีการทรุดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ อาจจะไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นถ้ามีการยกพื้นไม่สูงก็ต้องดูว่าโครงสร้างของเราเนี่ยมันรับได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะทั้งอาจารย์ไพศาลแล้วก็อาจารย์อาจค่ะขอบพระคุณค่ะ ส่วนเอนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนสถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแสนรักกับเรื่องราวของบ้านและการตกแต่งบ้านพร้อมกับตอบคำถามทุกเรื่องเรื่องบ้านนะคะได้เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ทั้งสองท่านก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ